มาโน่ โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเข้ามาขอบคุณพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ให้โอกาสคุมทีมชาติไทยพร้อมเผยแนวทางแผนงานนับจากนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้าพบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายพาทิตสุภพงศ์เลขาธิการสมาคมเพื่อขอบคุณสำหรับการสนับสนุนในช่วงที่ผ่านมาพร้อมวางแผนงานสำหรับทีมชาติไทยต่อไปในช่วงหลังจากนี้ซึ่งทางมาโน่ โพลกิ้งเพิ่งพาช้างศึกทีมชาติไทยคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ไปครองและถือเป็นสมัยที่ เจ็ด ของทีมและสมัยที่ สอง ของตัวเขาล่าสุดมาโน่ โพลกิ้งออกมากล่าวว่าวันนี้ผมถือโอกาสเข้าพบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมเพื่อสวัสดีปีใหม่หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจก็อยากขอบคุณท่านนายกสมาคมในทุกๆการสนับสนุนและไว้วางใจสิ่งสำคัญคือไม่เคยสงสัยในตัวผมและให้โอกาสผมในการได้รับเกียรติเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยซึ่งเป็นงานที่ผมรักขอบคุณนายกสมาคมที่เชื่อมั่นในตัวผมเสมอมาโน่กล่าวผมได้สรุปแนวทางการทำงานในรายการ เอ เอฟ เอฟ ซึ่งถือว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้วางไว้เราสามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จต้องขอบคุณความร่วมมือร่วมใจของทุกๆฝ่ายโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่สมาคมฝ่ายเทคนิคและทีมชาติฝ่ายจัดการแข่งขันและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องสโมสรสมาชิกต้นสังกัดของนักกีฬาทุกคนแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่คอยให้กำลังใจตลอดจนสื่อมวลชนนอกจากนี้ผมยังได้หารือถึงภารกิจสำคัญอีกมากมายสำหรับการเตรียมทีมชาติไทยโดยเฉพาะการแข่งขันรายการต่อไปอย่างศึก ดับเบิลยู เอ เอฟ เอฟ ที่ประเทศ ยู เอ อี ในช่วงเดือนมีนาคมนี้